ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว โปรดตั้งใจสดับเรื่องราวของพรหมวิหารสี่ต่อไป สำหรับการเจริญพระกรรมฐานเพื่อหวังมรรคผลหรือว่าเพื่อฌานสมาบัติ หรือว่าเพียงแค่จิตสงบ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอย่าลืมกฎสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าบุคคลใด ที่คล่องในอิทธิบาทอิทธิบาทสี่ หมายความว่าเป็นผู้มีความชำนาญในอิทธิบาทสี่ บุคคลผู้นั้น จะทำอะไรก็ตามจะมีผลสำเร็จทุกอย่าง ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ตั้งใจสร้างความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีที่ท่านทั้งหลายตั้งใจทำกัน นั่นก็คือความดีแห่งการหมดทุกข์ แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลาย จงใจลืมความรู้สึกของท่านคือสติสัมปชัญญะและปัญญา ก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะทำอะไร ใช้สติเป็นเครื่องระลึก ใช้สัมปชัญญะเป็นเครื่องรู้ตัว ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเสียก่อน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแม้แต่การสอนพระกรรมฐาน เราสอนกันอยู่เป็นปกติ ฟังกันเป็นปกติแต่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่ว่า บางท่านขาดสติสัมปชัญญะอยู่มาก และบางรายก็ไร้ทั้งสติสัมปชัญญะและก็ปัญญา อาการที่แสดงออกมาจากการพูดก็ดีจากการกระทำก็ดี บางทีก็ทำให้คนอื่นคลายศรัทธาปสาทะ การผิดพลาดในการปฏิบัติในงานย่อมมีเป็นของธรรมดา แต่ว่าถ้าหากว่าท่านผู้นั้นทำไปเพราะอาศัยไม่มีเจตนาร้าย ก็ยังไม่ควรจะติ นี่ประการหนึ่งการจะติหรือการจะแนะนำการจะเตือน ก็จงใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน ว่าเราควรจะพูดยังไงให้เพื่อนร่วมสำนักกัน มีความเข้าใจว่าจริยาอย่างนั้นหรือการกระทำอย่างนั้นมันไม่ดีแล้วก็ควรใช้วาจาประเภทสัมโมทนียคาถา เราติแต่ว่าแกมชม หรือว่าชมแต่ว่าแกมติ ให้คนนั้นรู้สึกว่าการกระทำของเขาเป็นการทำผิด แต่ถ้าว่าอย่าให้ถึงกับสะเทือนใจเกินไป เว้นไว้แต่ว่าถ้าใช้วาจาอย่างนี้นิสัยคนหยาบย่อมไม่รับฟัง ไม่รับการปฏิบัตินั่นจึงควรใช้วาจาที่หนัก เพราะว่านิสัยคนหยาบ ถ้าปลอบก็รู้สึกว่าจะไม่รู้สึกตัว ก็ต้องใช้ขู่แต่คอกนี่เป็นเรื่องธรรมดา อย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจริยาของเรามีสองอย่างคือนิคไคหะปักไคหะ ถ้าใครดีเราก็ชมเชย ถ้าไม่ดีเราก็ข่มขู่ แต่ว่าจริยาที่องค์สมเด็จพระบรมครู ก่อนที่จะข่มขู่ด้วยอาการรุนแรงมักจะหาเหตุหาผลแวดล้อม มาพูดให้เข้าใจก่อน ถ้าไม่เชื่อองค์สมเด็จพระชินวรก็ใช้ปัพพาชนียกรรม คือขับออกไปจากสถานที่ดูตัวอย่างที่พระวักกลิเป็นต้น ซึ่งองค์สมเด็จพระทศพล ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ให้พระวักกลินั่งเฉยๆชมเฉยๆอยู่ทั้ง3 ปี แต่ว่าพระวักกลิก็เอาความดีอะไรไม่ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงลงโทษด้วยปัพพาชนียกรรมคือขับออกจากสำนัก ฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทคือภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ทุกคนจงรู้ตัวของตนว่าวาจาที่กล่าวไปก็ดี และการที่เราทำออกไปก็ดีมันดีหรือว่ามันเลว การทำลายจิตใจของบรรดาเพื่อนสาธมิกะด้วยกัน ให้ท้อแท้จากการบำเพ็ญกุศล นี่ชื่อว่าใจของเราหมองหม่นด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม หรือจะว่ากันไปทีก็ขาดพรหมวิหารสี่ซึ่งเรากำลังศึกษากันอยู่ สำหรับพรหมวิหารสี่นี้เมื่อวันที่แล้ว ได้พูดมาถึงลักษณะของพรหมวิหาร ให้ตั้งใจไว้ในขั้นพระโสดาบัน คือว่าพรหมวิหารสี่นี้ท่านบอกว่าต้องทรงฌาน คำว่าฌานในพรหมวิหารสี่นี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเพียงทราบ ไม่ใช่เราจะไปนั่งภาวนาว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้านั่งภาวนาอย่างนี้แล้วก็กี่แสนชาติพรหมวิหารสี่ก็ไม่ทรงฌาน สำหรับอารมณ์ที่จะทรงฌานให้เป็นปกตินั่นก็คืออานาปานุสติกรรมฐาน เราจะควบกับพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐาน หรือว่าอุปสมานุสติกรรมฐานก็ได้ตามใจชอบ เวลาที่เราต้องการทรงจิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็ใช้อารมณ์มาคิด สำหรับพรหมวิหารสี่นี้จะมีการทรงฌานเพราะอาการคิด คือใคร่ครวญน้อมจิตจากอารมณ์ชั่วมาเป็นอารมณ์ดี อารมณ์ชั่วก็คือความโหดร้าย คิดจะประทุษร้ายบุคคลอื่น คิดจะกลั่นแกล้งบุคคลอื่นเกลียดชัง หวังจะทำให้เขามีความทุกข์ แต่ว่าสำหรับพรหมวิหารสี่นี่เป็นปัจจัยแสวงหาความสุขทั้งเราและทั้งเขา ความจริงเรื่องนี้ผมเรื่องพรหมวิหารสี่นี่ดูเมื่อผมจะพูดมาสักหลายสิบครั้งแล้ว แต่ว่ายังมีบางท่านที่เป็นองค์ที่เป็นผู้ไร้ปัญญา ไร้สติสัมปชัญญะ ยังใช้ปัญญาและก็ สติสัมปชัญญะก็ดีปัญญาก็ดี แล้วก็ปราศจากการใคร่ครวญพิจารณายังมีอยู่ อาการอย่างนี้น่าสงสารองค์สมเด็จพระบรมครู คือพระพุทธเจ้าที่พร่ำสอนพวกเรามา กว่าจะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณองค์สมเด็จพระพิชิตมารต้องบำเพ็ญบารมีทั้งสี่อสงไขยและแสน กัป จนกว่าบารมีจะเต็มเอาความรู้อย่างนี้มาสอนเรา แต่ว่าถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่งไม่คำนึงถึงความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสอน ก็เป็นการสมควรอย่างยิ่ง ที่จะต้องกลับไปลงอเวจีมหานรกตั้งต้นกันใหม่ ต่อจากนี้ไปจะกล่าวถึงวิธีการทรงฌานในพรหมวิหารสี่ คือว่าจิตของเรามีสองอารมณ์ บางอารมณ์มันเป็นอารมณ์ชอบคิด บางคราว บางคราวชอบคิด แต่บางคราวชอบสงบ ถ้าเวลาที่จิตของเราต้องการความสงบ เราก็ยึดอนาปานุสติกรรมฐานเป็นพื้นฐานให้จิตทรงตัว แต่การที่ท่านจะภาวนาคำว่าอย่างไงร่วมด้วยอันนี้ผมไม่ห้าม เพราะว่าคำภาวนาเป็นเครื่องโยงจิตให้ทรงสมาธิบางท่านไม่ต้องการภาวนา ก็ใช้แต่เพียงกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกทั้งสองแบบ คือแบบมหาสติปัฏฐานสูตรหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่ หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้ตามแบบมหาสติปัฏฐานสูตร ถ้าตามแบบกรรมฐาน40ใช้กำหนดรู้ลมหายใจ3ฐาน เวลาหายใจเข้าลมกระทบจมูกรู้ กระทบหน้าอกรู้กระทบศูนย์เหนือสะดือรู้สะดือรู้ เวลาหายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอก กระทบจมูกหรือว่าริมฝีปากก็รู้ เอาจิตจับอยู่เพียงแค่นี้ประเดี๋ยวเดียวจิตก็ทรงฌาน ถ้าหากว่าจะภาวนาว่ายังไงด้วยก็ตามใจ หรือไม่ภาวนาเลยก็ตามใจทำเพื่อจิตสงบ ให้จิตเป็นให้จิตทรงตัว ทีนี้บางขณะจิตต้องการคิด ในพรหมวิหารสี่ต้องใช้อารมณ์คิด คิดหาเหตุหาผลว่าคนและสัตว์ทุกคนในโลกนี้ มีเราเป็นต้น ไม่ต้องการความทุกข์เราต้องการแต่ความสุข เราไม่ต้องการศัตรูเราต้องการความเป็นมิตร เรื่องคิดไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นคิดถึงเรา กิริยาเช่นใดหรือวาจาเช่นใด ที่คนอื่นใดเขาทำกับเราเราไม่ชอบ ก็จงมีความรู้สึกว่าอาการวาจาและกิริยาเช่นนั้นถ้าเราก็ทำกับคนอื่นคนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกัน นี่การศึกษาธรรมะในศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงทันเขาสอนเขาคิดเข้ามาหาตัว เอาใจเราเป็นเครื่องวัด ว่าเราต้องการความเมตตาปราณีจากคนอื่นชั้นใด บุคคลทั้งหลายก็ต้องการความเมตตาปราณีจากเราเหมือนกัน ตอนนี้เห็นว่าพอจะมีความเข้าใจ ฉะนั้นอารมณ์ใจของเราก็คิดไว้เสมอ ว่าเราจะรักคนและรักสัตว์ นอกจากตัวเราเหมือนกับเรารักตัวเรา เราจะสงสารเขาเหมือนกับที่เราต้องการให้คนอื่นเขาสงสารเรา เราจะรักเขาเหมือนกับเขารักเราต้องการให้เขารักเรา เราจะสงสารเขาคือผู้อื่นทั้งหมดเหมือนกับเขาให้เราต้องการให้เขาสงสารเรา เราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อบุคคลอื่นได้ใครได้ดี เหมือนกับสมมติว่าถ้าเรามีลาภสักการะเรามีความดี ถ้าคนอื่นมาแสดงความยินดีด้วยเราก็พอใจ ฉะนั้นเวลาที่ใครเขาได้ดีแทนที่เราจะอิจฉาริษยาแล้วก็พอยินดีกับความดีของเขาทำใจให้สบายแบบนี้ นี่เป็นรายการหนึ่งจะมีอะไรก็ตามทีที่มันมีอารมณ์ขัดข้องใจ เป็นไปตามสภาวะของโลกเช่นความแก่ความป่วยความตาย อารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง นี่การพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันเกิดขึ้น เป็นของประจำโลกถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยคิดไว้เสมอว่าเราจะเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ เราจะต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้ เราจะต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ ทำใจให้มันมีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมดา และเมื่อการอย่างนั้นปรากฏขึ้นอารมณ์เราก็ปกติ ไม่มีการหวั่นไหวใดๆทั้งหมดมีอารมณ์เฉยๆไม่กระทบกระทั่งใจ เป็นอันว่าอย่างนี้เรียกกันว่าอุเบกขาหรือว่าโลกธรรมใดๆมันเกิดขึ้น ความมีลาภเกิดขึ้น และลาภสลายตัวไป การได้ยศมายศสลายตัวไป ความสุขจากกามารมณ์โลกีวิสัยเกิดขึ้นสุขนั้นสลายไปมีทุกข์มาแทน ได้รับคำนินทาได้รับคำสรรเสริญ อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเราก็มีความเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถือว่าเป็นธรรมดาของชาวโลกเกิดมาอย่างนี้ไม่ต้องกระทบกระทั่งไม่มีใครสามารถจะล่วงพ้นไปได้ อย่างนี้ชื่อว่าพรหมวิหารสี่ของเราครบถ้วน ถ้าเราถูกนินทาว่าร้ายแทนที่เราจะโกรธเรากลับสงสารคนที่เขาว่าเรา เขานินทาเราเพราะว่านั่นเขาสร้างศัตรูคือสร้างความทุกข์ แล้วก็นั่งคอยดูว่าคนเขานินทาว่าร้ายเราเขาจะหาความสุขอะไรไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจิตใจของเราทรงพรหมวิหารสี่อยู่เป็นปกติ เขาคิดทำลายเราประเภทไหนอาการอย่างนั้นนั่นแหละมันจะเข้าถึงกับเขาภายในไม่ช้า ที่โบราณท่านกล่าวว่าการตบมือข้างเดียวไม่ดัง หรือว่าการถมน้ำลายรดฟ้ามันก็ลงหน้าตัวเอง แทนที่เราจะโกรธเรากลับสงสารว่าเขาไม่น่าจะทำเขาอย่างนั้น สำหรับอารมณ์จิตที่เป็นฌานในพรหมวิหารสี่ ก็คือว่ามีอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติ ไม่มีความหวั่นไหวต่ออาการใดๆที่เข้ามากระทบกระทั่งใจ แทนที่จะเกลียดแทนที่จะโกรธเราก็ยังมีเมตตาความรัก เรามีความกรุณาความสงสาร มีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาเขาเมื่อเขาพลาดพลั้งเราไม่ซ้ำเติมเฉยถือว่าเป็นกฎของกรรม นี่กันว่าโดยอาการของการทรงพรหมวิหารสี่ให้เป็นฌาน คำว่าฌานนี้ไม่ใช่นั่งหลับตา ฌานนั่งหลับตานั้นมันฌานไม่จริง ฌานจริงๆนั่นก็คือว่าอารมณ์มันทรงอยู่เป็นปกติ หลับตาหรือลืมตาพูดอยู่คุยอยู่ทำงานอยู่จิตใจเยือกเย็นมีความสุข ปรารถนาเกื้อกูลบุคคลที่มีความทุกข์ให้มีความสุขนี่ชื่อว่าฌานของพรหมวิหารสี่ คืออารมณ์สี่ประการนี้ต้องทรงตัวจะทรงตัวด้วยเพราะอะไรเพราะว่าใจของเราทรงอิทธิบาทสี่ คือฉันทะเรามีความพอใจในพรหมวิหารสี่ วิริยะอาการอย่างใดที่เขาจะขัดข้องคือความโหดร้ายของใจมันจะมีขึ้น อารมณ์อิจฉาริษยามันจะมีขึ้น อย่างนี้เราต้องใช้วิริยะความเพียรเตือนใจว่านั่นมันเป็นความเลวของจิต มันไม่ใช่สถานะที่สร้างความเป็นมิตรสร้างความสุขมันหาความทุกข์มาให้ตน อารมณ์ที่เป็นอกุศลอย่างนี้จะต้องไม่มีสำหรับเราเพียรทำลายมันเสีย จิตตะเอาใจจดจ่อมีความรู้สึกนึกอยู่เสมอในเรื่องของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อย่าไปท่องแบบนี้นะ เรื่องของความรักความสงสารความไม่อิจฉาริษยาใครใจวางเฉย ต่ออารมณ์ทั้งปวงดูตัวอย่างพระพุทธรูป ทำใจของเราให้เหมือนใจพระพุทธรูปพระพุทธรูปท่านยิ้มตลอดเวลา หนาวก็ยิ้มร้อนก็ยิ้ม ใครเขาเอาอะไรไปถวายก็ยิ้มเขาไม่ถวายก็ยิ้ม เขาด่าท่านก็ยิ้ม เขาชมท่านก็ยิ้ม พระพุทธรูปไม่มีจิตวิญญาณแต่ถ้าว่าเราที่มีจิตวิญญาณคนธรรมการของใจคือวางเฉยเช่นเดียวกับพระพุทธรูป นี่กันว่าถึงว่าอารมณ์การทรงฌานของพรหมวิหารสี่ ว่าแต่ว่าการทรงฌานเพียงเท่านี้ยังดีไม่พอ เพราะอะไร ดีไม่ได้ยังไม่ใช่พระอรหันต์นี่เราก็ต้องทรงให้มันดีไปกว่านั้น ทีนี้เมื่อกี้นี้เราพูดเขาเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ต่อแต่นี้ไปเราก็มาสร้างความรักความฝากความสงสารในตัวเราให้มาก ทำอารมณ์ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอนาคามี สำหรับพระสกิทาคามีนี่ผมไม่พูดถึง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ทรงพรหมวิหารสี่ ถ้าทรงพรหมวิหารสี่จริงๆนี่การเป็นพระโสดากสกิทาคามีอยู่ในกระเป๋า ไม่ต้องมีอะไรมากพระอริยะสองระดับนี้อยู่ในกระเป๋าแน่นอน เป็นอันว่าได้กันแน่ไม่มีทางที่จะหลีกพ้นไปได้ ถ้าว่าทรงพรหมวิหารสี่จริงๆนะต้องเป็นพระอริยเจ้าขั้นนี้ได้จริงๆถ้าทรงไม่จริง มันก็ลงนรกกันเท่านั้นแหละ ขาดพรหมวิหารสี่ตัวใดตัวหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่นี้ถ้าเราพร่องตัวใดตัวหนึ่งหรือข้อใดข้อหนึ่งนั่นคือเราลงนรกแน่ พรหมวิหารสี่ผมได้บอกแล้วว่าเป็นอาหารเลี้ยงจิตในด้านศีล เลี้ยงสมาธิเลี้ยงปัญญา เป็นอันว่าการเจริญพรหมวิหารสี่นี้เป็นพระอรหันต์ง่ายที่สุด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีแต่สภาพเย็น ต่อไปเราก็นั่งมานั่งคิดเมตตาตัวเมตตาใจของเรา เมตตาคือรักใจเรา กรุณาสงสารใจเรา มุทิตาพลอยยินดีกับใจของเรา อุเบกขาวางเฉยกับใจของเรา ผมพูดแบบนี้นี่ ดีไม่ดีนักปราชญ์เขาจะหาผมบ้านะ แต่ความจริงผมก็พร้อมแล้วที่รับความเป็นบ้า เพราะอะไรเพราะผมบ้ามานานแล้ว ผมเป็นคนชอบบ้า แล้วบ้าแบบไหนประเดี๋ยวจะคิดว่าออกนอกลู่นอกทาง คืออาการอย่างใดที่ชาวโลกเขาต้องการกัน ถ้าอาการอย่างนั้นเราไม่ทำอย่างเขาเขาก็หาว่าบ้า อย่างคนเขากินเหล้าเราไปนั่งพูดธรรมะเขาก็หาว่าเราบ้า คนเขาคุยธรรมะกันอยู่เราไปกินเหล้าในวงธรรมะเขาก็หาว่าเราบ้า อาการอย่างใดถ้าไม่เหมือนกับสังคมนั้นๆเขาก็หาว่าเราบ้า ตอนนี้เราก็มาบ้ากัน บ้ารักใจตัวเอง บ้าสงสารใจตัวเอง บ้ายินดีกับใจของตัวเอง บ้าวางเฉยกับใจของตัวเอง บ้าตรงไหนล่ะ แล้วก็มานั่งเมตตาจิตของเราว่าโอ๋หนอ การปรารถนาในกามารมณ์ปรารถนาในการครองคู่ ที่ก็ถือว่าการแต่งงานเป็นความสุขนะเราต้องพิจารณาดูที่คนที่เขาแต่งงานนั้นมันสุขหรือมันทุกข์ ดูคนที่เขาแต่งงานแล้วกิจการงานมันก็ต้องเพิ่มขึ้น ก่อนที่เขาจะแต่งงานกันเขาเลือกแล้วสวยแล้วดีแล้ววิเศษแล้วแข็งแรงดีแล้ว แต่ว่าแต่ละคนทรงสภาพอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ช้าก็แก่ลงไปทุกวันทุกวัน แล้วคู่วิวาห์นั้นเขานั่งยิ้มกันอยู่ตลอดวันตลอดคืนหรือเปล่า ดีไม่ดีแกก็นั่งทะเลาะกันให้เราฟัง ถ้าเขามีลูกมีหลานขึ้นมามันสร้างความสุขหรือว่าสร้างความทุกข์ หาความจริงก็แล้วกัน ดูของจริงคือของจริงเขามีให้เราดู ว่าคู่วิวาห์แต่ละคู่น่ะเขาสุขแล้วว่าเขาทุกข์ มองหากันเองอยู่คนเดียวทำอะไรได้ตามใจชอบ ถ้ามีคู่ครองเราจะต้องเอาใจคู่ครอง จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตามใจเราชอบไม่ได้ แล้วคู่ครองทุกคู่เขาเคยทะเลาะกันไหม คู่ครองทุกคู่เคยต้องลำบากยากเย็นเพราะอำนาจของคู่ครองมีไหม การมีบุตรมีภรรยาน่ะมันมีความสุขและความทุกข์มีบุตรธิดาคือมีลูกหญิงลูกชาย เป็นอันว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้เป็นอาการของความทุกข์ถ้าไม่รู้จักทุกข์แล้วก็ไปนั่งจ้องมองดูเขา แล้วก็มาตัดสินกำลังใจเรา ว่าเราจะมาหลงไหลใฝ่ฝันก็กามารมณ์เรื่องอะไร เพราะร่างกายของคนมีสภาพสกปรกหันเข้าไปจับกายคตานุสติกรรมฐาน แล้วก็หันเข้าไปจับอสุภกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นตอนนี้เห็นจะไม่ต้องว่ามาก จนกระทั่งกำลังใจของเราคิดว่าก็คนทุกคนมีร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายเต็มไปด้วยสภาพสกปรกการอยู่สองครองคู่เต็มไปด้วยความทุกข์ มันหาความสุขไม่ได้เราจะปล่อยใจของเราให้ไปหลงละเลงอยู่ในกามารมณ์เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเรารักใจของเราแล้วก็ห้ามใจมันไว้ว่าสิ่งนี้มันเป็นทุกข์ ถ้าเราสงสารใจของเราแล้วก็ห้ามใจมันไว้ว่าจะไปยุ่งกับความทุกข์มันไม่ใช่เหตุแดงของความสุข ถ้าเราสามารถห้ามมันได้จิตมันทรงตัวจนกระทั่งไม่มีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ยินดีกับจิตของเราที่เรียกว่ามุทิตา ต่อมาก็ใช้สังขารุเปกขาญาณคืออุเบกขาวางเฉย จนกระทั่งอารมณ์ของเรามีความรู้สึกว่าเห็นเพศตรงกันข้าม เราไม่มีความรู้สึกนึกจะรักอยากจะครองคู่ แต่จิตเมตตาจิตสงสารไม่อยู่ปรารถนาจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขในฐานะที่ทรงตัว ถ้าจิตใจของท่านทั้งหลายสามารถทรงได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าเข้าไป 50% ในการที่จะเป็นพระอนาคามี อย่าลืมนะค่อยๆทำไปไม่ง่าย ถ้ามันไม่แน่ใจก็ต้องหันไปจับกายคตานุสติกรรมฐานกาสุปกรรมฐาน กับ สกายทิฏฐิบวกกัน ถอยหลังไปฟังตอนต้นๆก็แล้วกันพูดไปมันก็มากความเปล่าๆเพราะอธิบายมาแล้ว อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เวลานี้เวลาที่จะพูดหมดไปแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น อยู่ในอิริยาบถที่ท่านต้องการเห็นว่ามันเป็นความสุขจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรสวัสดี